ลหมื่นไวย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูแปลงที่ดินก่อนนะคะ รูปแปลงที่ดินนะคะจะเป็นลักษณะตัวทีนะคะคุณผู้ชมเป็นแบบตัวทีแล้วก็มีถนนมาชนตรงกลางแปลงที่ดิน แล้วก็รูปแปลงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากๆเลย อยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพนะคะ อยู่ใกล้เทอร์มินอล 21 อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะคะ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับบขส.ใหม่นะคะคุณผู้ชมคะอยู่ใกล้โรงเรียนอัสสัมชัญประมาณ 1 กิโลค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการมีที่ดินในตัวเมืองโคราชติดต่อสอบถามแหม่มได้เลย ที่เบอร์ 0638412188 แอดไลน์ ID นะคะ 0638412188 นะคะ เพจของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW.Realestate78 นะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในตัวเมืองโคราชนะคะ ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองโคราช อยู่ใกล้เทอร์มินอล 21 แล้วก็วันนี้ค่ะ จริงๆเป็นวันที่เราอยากจะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินแปลงนี้ เพราะว่าในเมืองเนี่ยที่ดินหายากแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อที่เกือบ1ไร่ราคาเนี้ยถือว่าไม่ได้มีมาบ่อยแน่นอนนะคะ ถนนสาธารณประโยชน์นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมาชนกับแปลงที่ดินเลย ตอนนี้แหม่มกำลังปีนขึ้นมานะคะปีนลังผลไม้แล้วก็มาถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นรูปแปลงที่ดินประมาณนี้ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาล้อมรั้วเอาไว้แล้วนะคะคุณผู้ชม ถนนด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์มาชนด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ หากคุณผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมแหม่มพูดเร็วจังนะคะ ก็เพราะว่าแหม่มต้องเลี่ยงมดแดงนะคะเนี่ยมีมดแดงกำลังจะกัดแหม่มนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือเรามาถ่ายแปลงที่ดิน 380 ตารางวา ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองโคราช เจ้าของล้อมรั้วกำแพง 4 ด้านเรียบ1 2 3โอเค 4 ด้านนะคะ อยู่ในตัวเมืองโคราช แล้วก็รูปแปลงสวยมากๆเลย เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ใครที่ต้องการ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่ดินในตัวเมืองโคราชนะคะ ทักทายสอบถามได้เลยนี่ค่ะ คุณผู้ชมเห็นชัดไหมคะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงาม ถนนสาธารณประโยชน์มาชนด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ แปลงนี้สวยมากๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ สนใจเป็นเจ้าของติดต่อที่เบอร์ 0638412188 ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ